จะไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะยากเท่าไร จะขอสู้
เย้ฉลอง
แน่นอนทุกคนครับทานให้เต็มที่ไปเลยนะเพื่อเป็นการฉลองชัยชนะครั้งแรกของพวกเราทุกคนเย้
นางนิดกินเยอะๆเลยนางขิงกินเยอะ
ๆนี่น้องขิงเมนูพิเศษของวันนี้ กุ้งเต็ม ที่เลย น้องขิงต้องการโปรตีน
อ่าอย่าเพิ่งอิ่มนะดูสิแม่เอามาให้อีก
ๆโอ้ยแม่ เยอะมาก
กินกันเยอะๆเลยนะตามสบาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับน่าทานมากเลย
ครูเทียนครูเทียนทานเยอะๆนะคะไม่ต้องเกรงใจนะคะ
ครับ
นางนี้ก็กินสิบ่นอยู่นั่นแหละนางนี่นี่
ก็มันยังไม่สุก
เอาหน้า
กินกินจะได้มีประโยชน์ไม่เอา
ฉันกินแล้วนะ
กินมั่งกิน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ พ่อทำอะไรนะ
เออคือก็ตามที่เองได้ยินนั่นแหละ
พ่อกับน้าทำแบบนี้ได้ไงเอาเงินไปแทงฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ใครจะไปคิดอะว่าเองจะชนะ
แล้วนี่ที่ชกไป มันก็สูญเปล่าหมด นี่ก็เพิ่มขึ้นอีก
แล้วจะให้พ่อทำยังไงวะ
ไม่น่าเชื่อเลย ที่พ่อดูถูกขิงมากเลยนะ
แล้วทีเองอะเองก็ดูถูกตัวเอง เองอย่าบอกนะว่าเองมั่นใจชนะแน่
ขิงเป็นไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะพี่นนท์
ขิง ครูเทียนแก คงอยากให้ใช้หนี้ให้หมดเร็วๆ ขิงเองก็จะได้ไม่ต้องขึ้นชก พี่ว่าที่ครูเทียนทำอ่ะ เพราะว่าครูแกเป็นห่วงนะ อย่าโกรธครูเทียนเลย
ก็พ่อเขาชอบ ชอบทำอะไรน่าโมโหอยู่ตลอดอะ ขิงเบื่อนะ
พอแล้วเหรอพี่
ไอ้หมาน มึงมานั่งกินเป็นเพื่อนกูหน่อยว่ากูนั่งคนเดียวเหงาอ่ะ
ครับครับ
มา ไอ้หมานเชิญอืม
อ่าชนชนชน
อืม ดื่มดื่ม
โอ้หลายขวดแล้วนะพี่พอได้แล้วเบาๆ
อืม ไอ้หมาน กูน่ะเป็นพ่อที่ใช้ไม่ได้ ลูกมันถึงเป็นอย่างนี้ไง ถ้าแม่มันอยู่นะ มันคงไม่เป็นแบบนี้หรอกมันคงจะดีกว่านี้ ทีนี้กูเนี่ยเป็นพ่อที่ไม่เอาไหนอืม
ใจเย็นพี่ ไอ้ขิงอ่ะมันก็ตั้งใจซ้อมนะ มันก็อยากชนะแล้วมันชกชนะใครอย่าไปนึกล่ะพี่ว่าพ่อมันน่ะจะได้ตกข้าม
แล้วใครจะไปคิดว่ามันจะชนะวะคนไม่เคยต่อยมวยอ่ะ
เออ อืม
งั้นเอางี้ เรามาแลกพ่อกันไหม
ไม่เอา พ่อพี่นนท์น่ะปีหนึ่งกลับมากี่หน
แล้วถ้าเกิดเป็นพ่อเชอร์เบตล่ะ
ไม่เอา เข้มงวดจะตายขิงไม่ไหวอ่ะ
งั้นตัวเลือกสุดท้ายเลยพ่อของกฤษดาเดช
พี่นนท์ พูดมาได้ไงอ่ะแค่คิดก็ขนลุกแล้วอ่ะ ไม่เอา
ก็นั่นไง พ่อแม่คนเราอ่ะ เขาก็เป็นมนุษย์ ย่อมทำเรื่องที่ผิดพลาดกันได้ คือถ้าเกิดขิงอ่ะ อยากให้ครูเทียนเป็นแบบที่ขิงต้องการอ่ะ พี่ว่า มันจะเป็นการเอาแต่ใจไปหน่อยนะขิง
โอ้ พี่นนท์พูดแบบนี้ ขิงไปไม่เป็นเลยนะ
นานๆที พี่ถึงจะพูด ที่พูดอะก็เพราะเป็นห่วง แล้ว นี่ขิงดีขึ้นแล้วใช่ไหม
โถ่ย คนนู้นเจ้าอย่างนู้นคนนี้เจ้าอย่างนี้เจ้าไอ้นี่เจ้าไอ้นั่นคนนั้นเจ้าไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นี่ตลอดเวลาเลยโถ่ย เฮ้ย
ป๋า บอกให้พ่อเลยนะ
ป๊า นี่ป๊าผมอะจะไม่ยอมให้น้องขิงขึ้นชกกันนะป๊าป๊าเลิกเถอะนะป๊าพอเถอะนะป๊า
ป๋าคืนเงินใส่ใหม่มาเลยนะใหม่ไม่ยอม
ป๊าผมเป็นลูกของป๊าไม่ใช่เหรอถ้าป๊ารักผมอะป๊าอย่าทำอย่างนี้กับน้องขิงเลยนะผมขอร้องอะนะป๊า
ใหม่เป็นเมียป๋านะป๋าไม่รักเมียเหรอป๋าต้องคืนเงินมาสิ
ป๊าถ้าสายไหมเป็นเมียป๊าใช่ไหมทำไมทำไมป๊าไม่ให้สายไหมขึ้นชกไปเลยล่ะฮะป๊าฮะ
เกี่ยวอะไรกับใหม่คุณกฤษดาใหม่จะทวงเงินคืนของใหม่มะฮะเกี่ยวอะไร
ป๊าแต่ป๊าก็บอกว่าป๊ารักผมเหมือนกันไม่ใช่เหรอป๊าถ้าป๊ารักผมจริงนะป๊าอย่าทำอย่างนี้กับน้องขิงเลยนะป๊าให้น้อง
ไม่ ไม่ไม่ไม่ป๋าต้องคืนเงินใหม่มาก่อนนะเรื่องนั้นไว้ก่อนนะใหม่เสียดายเงินนะ
ป๊า ป๊าเงินคืนเมื่อไหร่ก็ได้นะป๊าแต่น้องขิงอะถ้าเขาต้องชกเขาจะทนไม่ไหวนะป๊าผม
ไม่ป๋าป๋าบอกว่าป๋ารักใหม่ไงป๋าต้องคืนเงินมาสิเรื่องหนึ่งเรื่องเล็กน้อยอะ
นี่ป๊าแต่ป๊าก็รักผมไม่ใช่เหรอผมรัก
โอ้ย อันนี้ก็เจ้าเมีย อันนี้เจ้าแต่เงิน มันไม่คิดถึงกูเลย
ป๊า ป๊าป๊าผมขอร้องนะป๊าไม่ให้น้องขิงชกกันนะป๊านะป๊าขอร้องอย่าให้น้องขิงชกดีกว่าขอ
พี่ พี่เชื่อผมดิ ยังไงไอ้ขิงนี่นะมันต้องเก่งแน่ๆพี่โอ้โห แข้งขวามันเนี่ย หนักมากเลยนะพี่ เชื่อผมพี่เชื่อผมชนชน ไอ้พี่ พี่ หลับซะแล้ว อืมเฮ้อ โอ้พี่ ลูกตัวเองแท้ๆไม่แทงไปแทงตรงข้าม โอ้โธ่นี่ถ้าพี่แทงมันเข้าไปนะล้านหนึ่งป่านนี้นี่พี่นะก็ลดเหลืออีกตั้งเยอะ โอ้เป็นพ่อภาษาอะไรเนี่ยฮะ
ใครจะไปคิดว่าไอ้ขิงมันจะชนะทั้งที่มันไม่เคยต่อยมวย
โอ้ถึงยังไงก็ช่างอ่ะเป็นพ่อภาษาอะไรต้องเชียร์ลูกตัวเองก่อน
ใช่ อืม ขอให้ฉันบรรลัยไปด้วย แต่ไม่เป็นไร ยังเหลือให้แก้ตัวอีกสองไฟ กูเตรียมลูกสาวให้พร้อมกันแล้วกัน ไฟหน้าก็เร็วๆเนี้ย
ไอ้ขิงชกงวดเนี่ย ต้องหาคนมาดูแลเรื่องอาหารการกินของมัน
ก็ไม่รู้ว่าไอเด่นมันจะทำไหวไหมพี่
ถ้าไอเด่นมันทำไม่ได้เราก็ต้องหาคนอื่นสิวะ เพราะไฟเนี่ยยังไงเราต้องตีเข้มให้ได้เลยถ้ามันอยากจะชนะนะ
จะว่าไปแล้วนะไอ้ขิงเนี่ยมันหน่วยก้านโหเฮงมันสุดยอดมากเลยพี่สายเลือดก็ดีทำไมพี่ไม่ปั้นมันแต่ทีแรกอะพี่
ก็มันไม่เอาอะใครจะไปบังคับมัน นี่เอ็งพูดเหมือนกับว่าเอ็งนะไม่เคยเห็นมันพยศอย่างนั้นแหละ
นี่นะ ถ้ามันชนะไฟนี้นะโอ้ย มันได้ใจอีกเยอะเลย แล้วตะล่อมมันดีๆพี่ถ้ามันชนะค่ายเราเนี่ยได้อีกเยอะเลยพี่
มันก็ต้องค่อยๆไปนั่นแหละ
อืม เออพี่ แล้วพี่ไม่เสียดายที่ไม่ได้ลูกผู้ชายเลยพี่
ไอ้นี่ดูกูถีบเลย
ถีบมาก็ปัดดิพอปัดแล้วก็แทงดิพี่
ปัดปัดแล้วแทงเหรอ ปัดแล้วแทง
ไอ้ออส
ครับ
เอ็งรู้ไหมว่าผู้ชกไฟหน้าของนางน้องขิง ไอ้โบ้มันจะเอาใครมา
รู้ครับป๋า
ใคร
เฮียโบ้อะพาออสไปดูมาแล้ว เป็นนักมวยจากค่ายสำราญยิมครับ
สำราญยิมเลย
ใช่ครับป๋า ชกมาสิบไฟแล้วครับชนะรวดยังไม่แพ้ใครเลย
เหรอ
ออสเห็นมากับตาป๋า
อืม
ขานี่แบบเป็นลูกอย่างนี้
เหรอ
เตะกระสอบโอ้โหน่ากลัวมากตีนยังกับผู้ชาย
โอ้โห
ดูจากเวลาซ้อมนะ อย่าว่าแต่ชนะเลยป๋า ให้มันเอาตัวรอดจากเวทียังยากเลย
โอ้ดีดีดี เที่ยวที่แล้วโดนไปเยอะ เที่ยวนี้จะได้ถอนทุนกันแล้วเว้ย ดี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 
เดี๋ยวออสเนี่ย คิดว่าออสจะทำราคาล่อ แบบว่าเปิดให้ไอ้นักมวยค่ายสำราญยิมเนี่ยมันต่อเยอะๆหน่อย พอแบบชาวบ้านเห็นราคามันต่อเยอะเขาจะได้เทไปฝั่งลูกสาวครูเทียนป๋า
โอ้โห
ทีนี้เนี่ยพอแพ้ปุ๊บป๋ากินเรียบทั้งกระดาน
ดี
รวย
เออ ถ้าได้เยอะกูก็ติ๊บมึงเยอะไอออส
อุ้ยขอบคุณครับป๋าครับ
สนับสนุนโดยผิวสวยจริงต้องกันแดดแตงโมเซรั่มลำไยและแครอทจากจุฬาเฮิร์บ
จะไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะยากเท่าไร จะขอ
คู่ต่อสู้คนนี้นะ น่ากลัวมากๆ
แล้ว นายมีข้อมูลของคนนี้หรือเปล่า
ไหนๆมาถึงขนาดนี้แล้ว เอ็งต้องเอาดีให้ได้นะ
ก็แน่ดิ ขิงน้อยสิทธิ์เทียนชัย ลูกใครล่ะ
ใช่ฝัน รอจนวันนั้นเป็นของเรา จะไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะยากเท่าไร จะขอสู้ด้วยหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นจะตายช่างมันจะไม่ยอมแพ้ ต้องทุกข์ต้องทนทุกสิ่ง ชีวิตมันคือ